หัวหน้าว่าสองหัวหน้าว่าสอง
สองสอง
หัวหน้ามีเงินจากพันบ่หัวหน้า
พันหนึ่งบ่
แม่นครับว่าสิให้ ยืมจากพันนะว่าจะยืมจากพันนะ
พอบ่ล่ะพอบ่
เอาแค่นั้นพอละพันหนึ่งมีหรือบ่ล่ะ
ข่อยนี่แม่พอให้เจ้าบ่
ขอโทษครับ
คะ
เออที่บ้านคุณมีแก้วเยอะไหมครับ
มีแก้วเยอะทำไมอะคะ
เพราะว่าผมจะเทใจให้คุณหมดเลยครับผม
แหม ขนาดเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะคุณก็เข้ามาแทรกหัวใจเลยนะคะ
เออพอมองเห็นคุณเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนเห็นผีไงไม่รู้ครับ
ผีอะไรอะคะ
ผีรักทุกวินาทีเผลอรักทุกวินาทีครับผม บูบี้ครับ
เบเบ้ค่ะยินดีได้รู้จักค่ะ
อืม ยินดีที่ได้รักกันนะครับ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณหายไปไหนมา
อ๋อผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับแต่ผมอะอยากใช้หัวใจคิดถึงคุณก็พอครับ <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะมียานอวกาศสักลำหนึ่งเหลือเกิน จะพาคุณไปดวงจันทร์นะครับ
ไปดวงจันทร์ไปดวงจันทร์ทำไมอะคะ
ดวงจันทร์ที่ไม่เคยห่างไกลดวงใจที่ไม่เคยห่างกันครับผม
ทุกครั้งที่มีการเผากัญชาเกิดขึ้น เมื่อเร็วนี้เผากัญชาที่ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี
เราต่อต้านอยู่แล้วเรื่องนี้
เผาสามร้อยกิโล
แล้วทำไงครับ
หนึ่งในนั้นผมเป็นพยานครับผมไปแต่เช้า
นี่ถือว่าเป็นพลเมืองดีนะคือต้องไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าเขาเผากันจริงหรือเปล่า
แต่ ไปดูไม่พอผมฉลาด
ยังไงฮะ
ผมไปยืนใต้ลม ดูสิครับว่ามันจะเผากัญชาจริงหรือเปล่า
พอสักปั๊บพอเขาเริ่มจุดไฟเข้า
อ่าบาง บางทีเผาหญ้าหลอกประชาชนนะครับ
อ๋อเออใช่ใช่
แต่วันนั้นครับศาลากลางจังหวัดปทุมธานีครับ ผมยืนดมตั้งแต่กิโลแรก จนถึงกิโลสุดท้าย เผากัญชาล้วนๆ
รู้เลยใช่ไหมฮะ
พอควันมอดเสร็จปั๊บ
กลับไหม
คนเป็นพ่อคนเดินกลับบ้านแบบสบายใจ
หน้าตาเป็นไงครับ
กินข้าวเย็นกับภรรยาเสร็จอยู่ดีๆสามีนั่งน้ำตาคลอ เมียถามกูเป็นอะไรไปนั่งเงียบเลยผมคิดถึงอดีต คุณจำได้ไหมเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ตอนผมทำให้คุณท้อง แล้วพ่อคุณจับได้มาคาดคั้นผมไม่ได้ยอมแต่งงานกับคุณหรือจะยอมติดคุก ผมก็ยอมแต่งงานกับคุณไงก็นี่ไงแต่งงานกับฉันมีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ผมมาคิดขึ้นได้ว่า ถ้าวันนั้นผมยอมติดคุกซะ ป่านนี้ผมก็พ้นโทษแล้ว